กราบสวัสดีกันอีกครั้งครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องลุงโตพระเครื่องครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับวันนี้ลุงโตก็มีพระมาให้ชมให้ศึกษาแลกเปลี่ยนเช่าบูชากัน เช่นเดิมนะครับลุงโตก็ ไปหาพระมานะครับจากเพื่อนๆที่ให้เช่าบูชา พระเครื่องด้วยกันนะครับ จากร้านพระจากตู้วัดนะครับก็รวมๆกันมาได้รุ่นอะไรมาบ้างส่วนใหญ่จะเป็นพระหลักร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะมี พอได้บ้างนะครับเนื้อนวะเนื้อเงินแต่ว่าตอนนี้ก็ ยังไม่มีกำลังทรัพย์มากพอนะครับที่จะไปหารุ่น นิยมราคาแรงๆก็ยังเป็นพระหลักร้อยเนื้อทองแดงเป็นส่วนใหญ่เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาชมมาศึกษากันเลยนะครับส่วนท่านใดที่จะเช่าบูชาลุงโตก็ส่งพัสดุให้รวดเร็วเช่นเคยนะครับไม่ได้โกงใครแน่นอนครับ ซื่อสัตย์ซื่อตรง ขอให้แอดไลน์แล้วก็โทรมาให้ถูกต้องนะครับเพื่อนๆทุกวันนี้มิจฉาชีพก็เยอะนะครับลุงโตเองก็มีคนทักมาเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะพอสมควรนะครับก็ การเช่าหา อะไรออนไลน์ก็ให้มั่นใจนะครับ ก็อย่าลืม ตรวจสอบก่อนนะครับว่าคนที่ให้เราเช่าพระนั้นมีพระจริงหรือเปล่านะครับก็ลองบอกให้เขาถ่ายรูป ด้านหน้าด้านหลังรายละเอียดต่างๆที่เราต้องการนะครับเพราะว่า ตามกลุ่มเฟซนะครับ กลุ่มเฟซกลุ่มอะไรที่โดนกันเยอะเพราะว่าเอา รูปพระนะครับเอาเฉพาะรูปพระจากที่อื่นมาโพสต์นะครับ ในราคาถูกนะครับ คือราคาพระจริงๆก็ไม่ได้ถูกนะครับถ้าเป็นพระแท้จริงๆนะครับเราไปเห็นพระแท้ราคา200-300นี่ ยกเว้นรุ่นที่ใหม่ๆเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็ชมพระกันเลยนะครับเพื่อนๆ เหรียญเม็ดแตงนะครับเม็ดแตง ที่ตู้วัดยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับตู้วัดเนื้อแตงทองแดงนี่ก็ถ้าพร้อมกล่องเลยนะครับ500 บาทนะครับท่านใดที่ไปกราบหลวงปู่ไปที่วัดก็ยังมีอยู่นะครับเพื่อนๆลุงโตก็บวก100นะครับอันนี้ก็600 บาทรวมค่าส่งด้วยนะครับเพื่อนๆค่าส่ง ค่าพัสดุนี้ก็คิดรวมๆก็50 บาทนะครับค่าส่งกับค่ากล่องพัสดุ ของลุงโตขอเริ่มที่ราคา600นะครับ อันนี้เม็ดแตงก็600 บาทนะครับเม็ดแตง8รอบ เหรียญ พุทโธนะครับพุทโธ พุทโธเลี่ยมแล้วลุงโตก็เอา600 บาทนะครับเหรียญพุทโธ เลี่ยมพลาสติกแล้วนะครับเพื่อนๆพุทโธนี้ก็เก็บกันให้ดีนะครับพุทโธ โค้ดจะเป็นโค้ดอายุยืน รายละเอียดเยอะมากเลยนะครับเหรียญพุทโธถ้าส่องพระทีไรก็มีความสุขนะครับเพื่อนๆใครที่ได้ศึกษาวัตถุมงคลต่างๆนะครับ พุทโธทองแดงจะสร้าง 19,900 นะครับพุทโธถ้าใครเจอเนื้อเงินเนื้อนวะเก็บให้ดีนะครับเพราะว่า พุทโธเงินนวะนี่สร้างน้อยมากเลยนะครับนวะนี่แค่199 องค์นะครับเหรียญพุทโธ เหรียญ กันภัยลุงโตก็ยังมีอยู่นะครับท่านใดอยากเก็บไว้ที่บ้านที่รถนะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เต็มองค์นะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญแบบเต็มองค์นะครับ มีรุ่นเดียวนะครับ ที่เป็นพิมพ์แบบเต็มองค์แบบนี้เลยนะครับ นอกจากเหรียญรูปหล่อต่างๆแล้วอันนี้เป็นเหรียญเต็มองค์ขนาดใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็น950นะครับบวกค่าส่งอีก50ก็คือ 1,000 ถ้วนนะครับเหรียญกันภัยเพราะว่า จองออกจากวัดนี่600นะครับราคาจอง ใครอยากเช่าบูชาก็ทักมานะครับ กันภัยทองแดงนี่ก็สร้าง 9,999 องค์นะครับ ลาภผลภูนทวีลุงโต มีนะครับ มีทองแดง ถ้าเป็น ที่เอามาอันนี้ เลี่ยมแบบ คัดสวยนะครับเพื่อนๆคัดสวยเลี่ยมใส่จีวรหลวงปู่ ให้เลยนะครับ ที่เอามาเลี่ยมใส่จีวรนี้ก็คัดสวยๆมานะครับ ค่าเลี่ยมนี้ ถึง200นะครับเลี่ยมแบบเลเซอร์แบบนี้ ลุงโตก็จะเอา 1,500 นะครับถ้าเป็น เลี่ยมแบบใส่จีวรนะครับ เปรียบเทียบ นี่ครับถ้าที่คัดสวยมาเลี่ยมใส่จีวรอันนี้ก็ ทั่วไปนะครับถ้าเลี่ยมใส่จีวรมานี่ก็จะคัดสวยๆเลี่ยมใส่เลเซอร์เลี่ยมเลเซอร์นะครับ ลาภผล ภูนทวีนะครับ เนื้อทองแดงสร้าง 8,000 นะครับลาภผลพูนทวี ใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้าย ปี 56 นะครับไปพิมพ์ใบขี้เหล็กนี้ไม่มีการสร้างอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มี องค์เดียวนะครับวันนี้ มีองค์เดียวนะครับใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้าย สร้าง 9,999 องค์นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กจะสร้างน้อยกว่ารุ่นสุดท้ายมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ ถ้าเนื้อทองฝาบาทนี่พิมพ์ใหญ่ทองแดงทองฝาบาทจะสร้างเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์เล็กนี่ 4,999 นะครับ พิมพ์ใหญ่ตอนนี้ลุงโต ได้มานี้เป็น 2,900 นะครับเพื่อนๆบวกอีกนิดนึงพระลุงโตก็ต้อง บอกกันตรงๆนะครับว่าลุงโตก็รับมาก็มาบวกอีกนิดนึงนะครับ1 ถึง 500นะครับเพื่อนๆ ทองฝาบาท พิมพ์เล็ก หายากนะครับพิมพ์เล็กนี่หายากสุดนะครับทองฝาบาท นานๆจะเจอทีนะครับก็ไปสู้ราคากับเขามานะครับอันนี้ก็ สวยเดิมในกล่องเลยนะครับ สร้าง 4,999 องค์รับมาก็บวกอีกนิดนึงนะครับพิมพ์ เล็กทองฝาบาท เก็บไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆในยุคเรานี้ก็ยังถือว่าเป็นยุคต้นนะครับที่เราทันนะครับ อยู่ในช่วงสร้างพระนะครับ อันนี้ก็ 3,000 นะครับลุงโตได้มาก็ 3,000 แต่ถ้าถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเรานะครับ 3,000 อาจจะกลายเป็น 33,000 นะครับ ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเราอีก10 ปีข้างหน้า 10-20 ปีนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ลุงโตมี เนื้อทองแดงทองฝาบาทนะครับ ทองฝาบาทก็ยังเป็นเหรียญเดิมเลข3หลักเลขสวย 2,500 นะครับ ส่วนทองแดงก็ อยู่ในกล่องนะครับเพื่อนๆ 1,200 นะครับ ปี 61เหรียญสมศักดิ์ปี 61 นะครับรุ่นนี้ก็พุทธาภิเษกในวันที่ 26 กรกฎาคมนะครับปี 61 ทองแดงสร้าง 34,999 องค์นะครับ แต่ทองฝาบาทเก็บให้ดีนะครับเพราะสร้างน้อยมาก 2,999 องค์นะครับ องค์นี้เลี่ยมให้เรียบร้อยเลยนะครับ ยันสวน 99 เป็นเหรียญที่ ราคาแรงตั้งแต่ ใบจองแล้วนะครับยันสวน 99 ของลุงโตตอนนี้ก็ ไปเลี่ยมเลเซอร์มาใส่จีวรหลวงปู่นะครับก็ยัง 1,500 นะครับ รวมค่าเลี่ยมและก็รวมค่าส่งนะครับเพื่อนๆที่ตู้วัดก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับยันสวน 99 ท่านใดที่ไปกราบหลวงปู่ก็ขึ้นไปที่ วิหารอายุยืนได้นะครับ ชนะมาร ชนะมารทองแดงลุงโตว่ามีอยู่นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ถ้าเลี่ยมแบบนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญที่คัดสวยนะครับจมูก โด่งปกติธรรมชาตินะครับ ชนะมารทองแดงนี้ลุงโต 1,600 นะครับเพื่อนๆถ้าเลี่ยมใส่จีวรนะครับ ถ้ายันส่วน99ก็ 1,500 นะครับ ชนะมาร ปี57นะครับปี57ทองแดงนี้สร้าง 6,000 องค์นะครับ 6,000 องค์ ห่วงเชื่อม8รอบ โอ้มีอยู่นะครับมี1องค์ห่วงเชื่อม8รอบ เริ่มหายากนะครับห่วงเชื่อม 1,900นะครับ 1,900 รวมค่าส่ง เจ้าสัวเสมา8รอบมี อยู่นะครับทองแดงทองฝาบาทลุงโตก็มีนะครับ ทองแดง 1,200 ทองฝาบาท 2,300 นะครับ นวะมีทักมาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เจริญพรบนลุงโตก็มี เลี่ยมเรียบร้อยนะครับก็เป็นเหรียญคัดสวยนะครับผิวเดิมๆธรรมชาติเลยนะครับเจริญพรบน 3,000 นะครับลุงโตขอเปิดไว้ 3,000 นะครับ ลายเซ็นเฮงเฮงรวยๆก็มี ทองแดง 1,200 นะครับทองแดง 1,200 ทองฝาบาทนี่ 3,000 นะครับ 3,000 ทองฝาบาทตอนเช่าบูชานี่ 4,500 นะครับเพื่อนๆเช่าบูชาทำบุญนะครับตอนรับพระนะ 4,500 นะครับ องค์นี้ก็เลี่ยมเรียบร้อยเลี่ยมใส่จีวรหลวงปู่นะครับเลี่ยมเรียบร้อยนะครับ 3,000 นะครับทองฝาบาทรุ่นนี้สร้างน้อยนะครับ999 องค์นะครับ เฮงๆรวยๆ2นะครับหรือเหรียญลายเซ็นอายุยืน98 ปีนะครับ เปิดโลกปี56มีทองแดงอยู่นะครับ ใบสาเกปี55อายุ90ปีเหรียญ ประสบการณ์นะครับใบสาเกปี55เหรียญประสบการณ์เยอะนะครับ คัดสวยนะครับคัดสวยไป เลี่ยมมานะครับเพื่อนๆเลี่ยมใส่จีวรหลวงปู่ถ้าเลี่ยมใส่จีวรนี้ก็เป็นเหรียญคัดสวยทั้งนั้นเลยนะครับ 1,900 บาทนะครับใบสาเก ผิวสวยนะครับคัดสวยเลยนะครับ เราสู้ลุงโตก็มีที่เลี่ยมแล้วกับไม่เลี่ยมนะครับเราสู้ องค์นี้ก็เป็นผิวแบบเก่าเก็บนะครับ 1,300นะครับ 1,300เราสู้ เจริญพรล่างก็มีครบนะครับเจริญพรล่างทองแดง 1,200 บาทนะครับเพื่อนๆ เจริญพรล่างทองแดง 1,200 นะครับ มี ทองฝาบาทนะครับ ทองฝาบาท 2,500 นวะ 3,500 นะครับถ้าของลุงโต เจริญพรล่างนะครับ ได้แบบเลี่ยมมา เผื่อท่านได้จะชอบจะเก็บนะครับได้แบบ เลี่ยมเงินมานะครับ 3,500 นะครับของลุงโตก็บวกมาอีกนิดนึงนะครับ ใครจะเก็บยาวๆนะครับ รุ่นอื่นๆก็ ใบสาเกนะครับ เผื่อรุ่นใดลุงโตยังไม่ ปาดตาลนะครับปาดตาลปี54ทองฝาบาทอันนี้เลี่ยมแล้ว 1,500 นะครับเพื่อนๆเผื่อรุ่นใดลุงโตยังไม่ได้หยิบให้ชมก็ทักมานะครับ สำหรับวันนี้ลุงโตก็ ขอจบเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็ให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆเจริญรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ